สวัสดีครับ HATCHTY CHANNEL ครับ ฝากกดติดตาม กดรูปกระดิ่ง กดทั้งหมด และฝากไลค์คลิปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีเพื่อนชาว YouTube และ Facebook นะครับ ผม Hatchty Channel กลับมาอีกครั้งแล้วครับ ก็หลังจากรอบที่แล้วนะ ผลตอบรับ แอบดีสำหรับการกินมาม่านะ ก็ วันนี้เราก็เลยนี่ ชาบูถ้วยร้อน เป็นรสน้ำดำนะครับผมพอบเราเยอะมากนี่แล้วเราก็ได้ซื้อเนื้อมาใส่แล้วนะเพื่อนนี่ ก็คือมีขายในเซเว่นนะอีตัวเนี้ย เห็นไหม นั่นแหละ ร้อนได้โดยไม่ต้องเติมน้ำร้อนนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันเนาะว่ามันจะ ทำให้ เบคอนของเราที่เราซื้อมาของบูเชอร์แล้วก็ เนื้อโคขุนนี่ที่ผมบอกโหแต่แข็งโป๊กเลยอะ สงสัยจะต้องไปละน็อกน้ำหน่อยนึงนะเนี่ย โอเค แล้วก็เราก็ได้ซื้อเต้าหู้ไข่มาด้วย เราจะกินเป็นแนว ชาบูจิ้มจุ่ม กัน ดูว่ามันจะกินได้ไหม ผมเตรียมน้ำจิ้มสุกี้มาเรียบร้อยแล้วครับ ก็เดี๋ยวลองดูกัน แล้วก็ไม่ใช่สปอนเซอร์หลักอีกแล้ว แต่ไม่ใช่ก็ไม่ใช่สปอนเซอร์จริงๆ ก็คือ <laughs> โค้กเชอรี่อีกแล้ว อร่อย มาก โอเค เดี๋ยวเราลองมาเตรียมตรงนี้กันอ๋อเรามีไข่ด้วย เรามาเตรียมกันดีกว่า
โอเค ยังไงดีอะให้จะดูผมเตรียมไหมหรือว่าให้ผมวาร์ปไปดีกว่าให้ผมตัดให้ดูกันดีกว่าว่าข้างในหม้อนี้มีอะไรบ้างเนาะ ก็หาซื้อได้ตามเซเว่นทุกสาขาเช่นเดิมครับ เพราะว่ามื้อเย็นของผมก็จะแอบติดกับเซเว่นนะ ทางผ่านกลับบ้านนะ ก็แกะห่อมานะครับ ก็แบรนด์นี้คือมันไม่ต้องใช้น้ำร้อน คือแบบสะดวกอะ่ะ เขาจะมีถุงทำน้ำร้อนมาอยู่ข้างใน เดี๋ยวเรามีวิธีการทำด้วยนี่นะครับเขาก็จะมีน้ำดำมาให้หัวเชื้อน้ำดำนะครับ แล้วก็ช้อนส้อมนะ เดี๋ยวแกะออกมาปั๊บ นี่อันนี้ก็จะเป็นถุงน้ำร้อน ซึ่งเราจะใส่ถุงเนี้ยฉีกถุงแล้วก็วางไว้ มันจะเป็นถุงเหมือนถุงกันชื้นอะไรพวกเนี้ยครับกันนี้รับประทานไม่ได้นะ ใส่ไว้ข้างในนี้อุ้ยอ่ะโอเคช่างมัน ใส่ไว้ข้างในนี้นะครับ แล้วเราก็ใส่น้ำร้อนไป แล้วเราก็วางไอ้นี่ข้างบนไว้ข้างบนแค่นี้ แล้วเราก็ปิดฝา แล้วมันก็จะเดือดปุดปัดปุดปัดปุดปัด แต่ว่าพ็อปเราเยอะมากๆเลย เดี๋ยวเราจะมาตกแต่งพ็อปกันก่อนดีกว่า ว่ามันจะไอ้นี่ได้ไหมดีไหมโอเค เราจะตกแต่งพ็อปกันเลยดีกว่า อุ้ย ก็เริ่มวางอย่างนี้เนาะ เราจะใส่เริ่มต้นจากการ ใส่เบคอนก่อนละกันนะมันนิ่มแล้ว เพื่อนเห็นปะเดี๋ยวผมมูฟกล้องแป๊บนึงเดี๋ยวเจอกันครับ
เอาละเพื่อนๆเรามาลอง เห็นกันชัดๆนะเห็นไหมเห็นชัดนะ โอเค เริ่มจากเบคอนนะ เป็นเบคอนของบูเชอร์นะครับ เรียกยังไงดี
อ่ะลองใส่สักแค่นี้ก่อน3แผ่นนะ เนื้อมันไม่ละลายอ่ะเพื่อนตัวเนี้ย ยังไงดีวะ ดูกันนะ ไม่รู้ว่ามันไม่ละลายหรือมันสูดอากาศมาโอ้ได้ โอเคอยู่ นี่ครับ ที่ผมซื้อมาคือส่วนของเสือร้องไห้นะ เขาว่ามันการันตีว่าความร้อนก็คือทำให้สุกเลยนะก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่า จะเลิศไหม ใส่มันทั้งแผ่นอย่างเงี้ยเฮ้ยเยอะไป ใส่มันประชดเลยแป๊บนึง ได้ละมั้ง ได้ปะวะ แล้วก็ชีสนะเราจะใส่ชีสเข้าไปด้วย เอา อ๋อแกะไม่ออก เมบเข้าให้ ดีไหมอย่างนี้ไหม ไอเรื่องเต้าหู้เดี๋ยวเราตามไปทีหลังดีกว่าแล้วยังไงต่อนะ วิธีการทำ จัดอย่างนี้น่ากินไหมไม่เลย <laughs> แล้วก็ ใส่น้ำลงไปในนี้หนึ่ง แล้วก็ใส่น้ำดำลงไปด้วย ใส่น้ำดำก่อนแล้วกัน นี่นะเราจะใส่น้ำดำเข้าไป เป็นหัวเชื้อนะ โอเค สักครู่นะเพื่อนเดี๋ยวขอหยิบน้ำเปล่าก่อน โอเคกลับมาแล้วก็ใส่น้ำเนาะ เราใส่รีบไปใส่ไฟไปหน่อย โอ้ยเละเทะไปหมดเลยอะตายแล้ว อาชิบ นี่นะเพื่อนๆเราจะสาธิตการใส่หม้อร้อนนี่นะนี่ เราจะแกะก่อน นี่นะเพื่อนมันจะเป็นถุงอย่างนี้นะแล้วก็ใส่เข้าไปในนี้นะ แล้วพอใส่น้ำปั๊บมันจะทำปฏิกิริยาเพื่อนๆ แค่ประมาณนี้มั้ง ได้ไหม มันทำปฏิกิริยาได้ไหม เริ่มแล้วเพื่อนเริ่มแล้วเพื่อนมันพองตัวแล้วโอ้ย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  โอ้ยร้อนแล้วร้อนแล้วร้อนแล้ว นี่นะครับนี่นะครับ เพื่อนมันเดือดผุดผุดผุดเลยแล้วเราก็จะทำการปิดฝานะครับ ปิดผนึกไปเลย เฮ้ยลืมใส่ไข่ทันไหมทันใส่ไข่ไหมทันใส่ไข่ไหมทันใส่ไข่ไหม นะเดี๋ยวค่อยมาใส่ทีหลังก็ได้ โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปรอชมกันเนาะไปละ
เพื่อนครับก็กลับมาแล้วนะครับ ผมคิดว่ามันสำหรับผมเองมันไม่น่ารอด <laughs> ผมว่าผมใส่น้ำข้างล่างเยอะไปอ่ะ <laughs> อีกแล้วทำไมผมชอบเป็นคนแบบ เกินเรื่องจริงเลย ก็เราก็เลยได้ <laughs> สแปร์ของเรากลับมาอีกครั้ง ก็ไม่รู้ว่าอะไร เพราะว่าเนี่ยมันขึ้นเป็นไอเย็นน่ะ แล้วแบบจับแล้วเนื้อเย็นๆยังอยู่ตรงนี้อยู่เลย <laughs> ผมว่ามันไม่รอดแล้ว คือชาวบ้านก็ทำได้หมดเลยนะ แต่ ผมทำไม่ได้อีกแล้ว ผมต้องเวอร์ตลอดเลยใช่ไหมเนี่ย ก็ขณะที่รอนะครับ เดี๋ยวเรามากินโค้กเชอรี่อีกสักครั้ง
น้ำแข็งละลายแล้ว เนี่ยมันยังเย็นอยู่เลยเดี๋ยว คนอื่นก็ทำได้นะผมทำ จริงๆผมก็เคยทำได้นะผมก็เคยซื้อมากินอยู่นะเนี่ยแต่ผมดูทรงแล้วอ่ะเดี๋ยวผมลงหม้อชาบูดีกว่าเนาะ เดี๋ยวขอดู สภาพการก่อนว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะ มันร้อนนะเนี่ยมันร้อนจีเลยอ่ะ อยากดูผมก็อยากดูเหมือนกันจะเห็นไป เพื่อนมันไม่ของผมไม่สุกว่ะดูดิ เป็นหมูเย็นอยู่เลย ตายโดชีสยังไม่ละลายเลย ผมว่าผมมูฟเลยแล้วกันมานี่เลยนะ โอเคเพื่อนเดี๋ยวขอไปมูฟก่อนปั๊บ
เพื่อนๆกลับมาแล้วสุดท้ายเราก็มูฟลงหม้อเดิมของเรานะ เพราะว่า อันนั้นอ่ะมันหมูผมไม่สุกอ่ะ เฮ้ยเนื้อผมไม่สุกอ่ะผมก็เลยมูฟลงหม้อนี้เลยนี่เพื่อนเห็นปะผมมูฟของลงมาแล้ว อันนี้เดือดแน่นอนสุกแน่นอนนี่ กลับมาแล้ว แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาใส่อันนี้เพิ่มไข่อีก
เราจะกินเป็นแนวไอ้นี่นะเพื่อนชาบู วันนี้เราจะมากินเป็นแนวชาบูกันนะ ผม นี่เพื่อนการกินเต้าหู้ที่ไม่ถูกต้องนะมันจะเป็นประมาณนี้นะ เพื่อนเห็นไหมเดือดแล้วนี่อันนี้สิของจริง โอ้จับหน่อยไม่สวยเลย คือเรื่องของเรื่องอ่ะก็คือว่าซื้ออีตัว ชาบูตัวนี้มาเพราะว่ามันเป็นน้ำดำแล้วคราวนี้พ็อปเสริมอ่ะตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วว่าผมอ่ะอยากน่าเอาพ็อปเสริมมาใช้มากมาใส่มากเช่นพวกเนื้อวัวพวกเนื้ออะไรพวกนี้ แล้วมันก็แบบ เนี่ยแป๊บเดียวหอมแล้ว เนี่ยจบ เบ็ดเสร็จแล้วเรียบร้อย รอเดือดเพื่อนๆมากินกันเดี๋ยวเรามากินกัน โอเคเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับ อันนี้เป็นประมาณนี้ละ ไปเดี๋ยวไปดูกันดีกว่า
โอเคเพื่อนกลับมากันแล้วนะครับ คือตอนนี้ เนื้อหอมมาก เนื้อหอมมากๆเลยสุกแล้วด้วยเนี่ย กลิ่นชาบูคือเตะจมูกมากนี่ ดูเนื้อเป็นไง texture เนื้อเป็นไง มาเพื่อนเรามาลองกินกันเลยดีกว่า มา น้ำจิ้มสุกี้เราพร้อมแล้ว นี่นะ อืม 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 โอ้โอ้มันเดือดแรงไปบ่นี่ หม้อนี้เดือดแรงเลยนะเพื่อนเนี่ย เดี๋ยวน้ำดำผมจะแห้งแล้วก่อน นี่นะ อืม อืม คือดีอ่ะดีมากเลยอ่ะ อืม เอาไป5 ดาวเลย อืมใช่ใช่ใช่ผมใส่ชีสเข้าไปด้วย อย่างนี้แหละ โอ้ย ไหนเรามาลองเบคอนหน่อย เบคอน butcher เบคอน butcher เบคอน butcher เบคอนยังไม่เข้าเลย โอ้เดี๋ยว
เนื้อ ต้องเตรียมน้ำจิ้มสุกี้ด้วยนะ ชาบูอ่ะ นี่เพื่อน ร้อนมาก แต่อร่อยมาก โคตรเด็ด คือคลิปนี้มาหิวเลยครับคลิปแบบมาหิวๆเลยครับไม่พูดเยอะ ดูดิเนื้อออสอะ เซเว่นขาย69 บาทอะเอ้ย89 บาทมั้ง ดูดิ เฮ้ย คือน้ำดำโอเคนะ น้ำดำโอเคมาก มาม่าน้ำดำคือดีมาก ยี่ห้อหม้อร้อนมั้งถ้วยร้อนป่ะ หยิบไปมั้ง ฮอตคัพเนี่ยฮอตคัพชาบูเนี่ย เฮ้ยดีว่ะ กินเนี่ยใส่เนื้อกินแบบพริกอร่อยมีเส้นด้วยอะไรด้วย ดีเลยอะดีมากๆอะ เนื้ออย่างเงี้ยเนื้อดีมากเลยนะเพื่อนดีโคตรๆเลยอะ ติดมันแบบนี้ใส่เข้าไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราปาไฟเลย <laughs> โชคดีนะเนี่ยเดี๋ยวว่าที่บ้านนี้หมดเลยแล้วกันนะไหนๆก็หมดละ ทิ้งไป เบคอนอีก4 แผ่นเอาให้หมดไปปิด รอแป๊บรอแป๊บหม้อนี้เดือดไวสุด โห ยุงดุมากเลยเพื่อนห้องนอนผมเนี่ย สตูดิโอของเราคือห้องนอนนะครับก็คือ แล้วเดี๋ยวคืนนี้เราก็จะนอนดมกลิ่นชาบูกินเนื้อปิ้งเนาะ อร่อยอ่ะดีว่ะ คือของเซเว่นมันดีอย่างนะมันเหมือนบางอย่างมันผ่านการสุกมาแล้วอะอย่างเงี้ยแค่อุ่นอะมันก็กินได้เลยอะ เนี่ย มาแล้ว อุ้ย ตก ใครอยู่หออยู่อะไรพวกนี้นะเฮ้ยทำพวกนี้กินพอ อร่อย เพื่อนๆไปเลือกเอาเลยในเซเว่นนะแบบมีพ็อปอะไรบ้างใส่แม่งแค่นั้นแหละ ซื้ออีแค่ชาบูอีกระป๋องละ35 บาทอ่ะเออเพื่อนๆก็จะได้น้ำดำแล้วอ่ะเนี่ยแล้วเพื่อนก็มีไข่มีอะไรเนี่ยอย่างเงี้ยของผมเองก็จะดูเวอร์ๆหน่อยจริงๆมื้อนี้ผมเสียเบ็ดเสร็จ200นะแต่แอบอารมณ์แบบว่าอยากทำให้เพื่อนๆดูด้วยแล้วก็อยากกินด้วยอะไรด้วยซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ต้องเวอร์ถึงขนาด200ก็ได้200เพื่อนๆไปกินชาบูตามร้านก็ได้ เอาจริงแต่ผมแค่แบบว่า หน้าเนี่ยอร่อยอร่อยเลยอ่ะดีมากๆอ่ะ เนี่ย มีหม้ออย่างนี้ติดไว้สบายเลยเพื่อน เนี่ยดูเนื้อดิเนื้อเดียว น้ำจิ้มสุกี้จบ เพื่อนสายชอบกินผักก็คือใส่ผักเลยนะ เนื้อดีมากเลยนะ เนื้อดีมากๆอวยเลยอ่ะ พอ อร่อยไม่พอเพื่อนหอมด้วย โดดเด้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  เราจะมากินยั่วๆกันนะจ๊ะเราจะมายั่วคนกินกัน โอ้ยโอ้ยกระเด็น รอบนี้อะไรเนี่ยกินเลอะเทอะไปหมดเลยผมอะ
เอาล่ะเพื่อนกลับมาแล้วครับ เราก็ทำการเคลียร์โต๊ะไปหมดแล้ว ก็วันนี้ก็มาสรุปเมนูอาหารที่เรากินกันวันนี้นะ ก็คือมาม่าเป็นมาม่าซุปดำ ของ ยี่ห้ออะไรนะแป๊บนึงนะ ผมลืมยี่ห้อตลอดเลยอะ ฮอตคัพ ของยี่ห้อฮอตคัพตัวนี้นะครับ ก็ถือว่า เป็น ชาบูที่แบบพกพาเนาะ หาซื้อกินง่ายที่เซเว่นนะครับ ก็ราคาอยู่ประมาณ 30 กว่าบาท 30-40 บาทเนี่ยแหละ แล้วแต่โปรโมชั่นนะ ก็ จริงๆแล้วอ่ะ ถ้าผมให้คะแนนอ่ะ เต็ม 10 อ่ะ ผมให้ประมาณ 9 เพราะว่า มันเนื่องด้วยว่าพอเราเปิดกระป๋องมา มันมีแต่เส้นแล้วก็น้ำซอส แล้วก็อีถุงร้อน แล้วก็ในเส้นนั้นก็มี เขาเรียกว่าอะไรนะเห็ดหูหนูอบแห้งมันมีแค่นั้นจริงๆแล้วซึ่งแบบว่าเฮ้ยราคามัน40 บาทเลยนะ มันควรจะมี วิญญาณเนื้อหรืออะไรเนื้อเนื้อหน่อยก็ได้ให้เรารู้สึกว่าแบบว่ามันคุ้มนะนี่เหมือนเรากินแต่เส้นเฉยๆ แต่ว่า จริงๆแล้วเพื่อนก็คือไปหาพ็อปเสริมในเซเว่นก็ได้ในห้าง ในร้านสะดวกซื้อก็ได้นะเช่นแบบเนี่ยซื้อไส้กรอกมาตัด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 ใส่เข้าไปกินก็อร่อยแล้วหรือว่าจะใส่เป็นเนื้อเหมือนผมก็ได้เพราะว่าเหมือนตามที่เขารีวิวอ่ะคือใส่เนื้อสดออกมาก็สุกเหมือนกันแต่เมื่อกี้ในคลิปอะผมมีความผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยตรงที่ว่าผมใส่น้ำเยอะไปแล้วพอน้ำเยอะไปอ่ะความร้อนมันไม่ถึง แล้วด้วยความที่ว่าผมเองอ่ะเตรียมพ็อปมาเยอะมากก็เลยแบบสุดท้ายแล้วตัดสินใจใส่ในหม้อส้มของเรา เข้าไปแค่นั้นเองก็จริงๆแล้วมันเป็นเมนูที่เราซื้อกินเล่นก็ได้นะแบบว่าจริงๆงบ100อ่ะมันก็ทำได้แล้วแหละก็คือมาม่าก็35 บาท40 บาทแล้วก็ซื้อพวกไข่พวกนั่นพวกนี่ไปสัก100เนี่ยมันก็อิ่มแล้ว แล้วก็ซื้อพวก ปูอ่องปูอัดอะไรใส่ก็ได้ ก็ประมาณนั้นเนาะ ก็ไม่มีอะไรแล้ววันนี้ก็มานั่งกินให้ดูเฉยๆก็คือที่ผมซื้อไปทั้งหมดอะสรุปอีกครั้งก็คือ200 บาทถ้วน แต่ว่า ผมเองก็ซื้อเวอร์แหละเพราะว่าผมเองก็อยาก ทำอะไรให้มันดูเวอร์ๆให้เพื่อนๆดูนั่นแหละ ก็จริงๆ200 บาทไปนั่งกินชาบูตามร้านได้เลยนะเอาจริงๆ <laughs> โอเค ก็ถ้าไม่มีอะไรแล้วนะเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดคลิปนะก็ถ้าชอบคลิปแนวนี้เพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่อง HATCHTY Channel ด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ครับไอ้มาม่า2ห่อนั้นผมยังไม่ได้รีวิวเลยเดี๋ยวไว้ผมว่างๆเดี๋ยวผมไว้มารีวิวนะโอเคไว้เจอกันครับบ๊ายบาย